ชุมชนหมู่8กุดชุมครับ ต่อด้วยหมายเลข3เลยครับ น้องฝ่ายฝันครับ เดินต่อกันเลยครับหมายเลข4ครับ น้องแอนนี่ครับ ต่อด้วยหมายเลข5ครับน้องวุ้นครับ หมายเลข6น้องโอรีนครับ หมายเลข7น้องอิงฟ้าครับ หมายเลข8น้องลีน่าครับ หมายเลข9น้องน้ำเพชรครับ เดี๋ยวเราจะให้สาวงามพักบนเวทีเลยนะครับเมื่อเดินเสร็จ ก็จะนั่งประจำเก้าอี้นะครับบนเวที ระหว่างที่กรรมการรวบรวมคะแนนในรอบแรก เพื่อคัดหาสาวงาม กี่ท่านดีครับ คณะกรรมการครับในรอบนี้เอาไว้5ท่านเนาะ ครับ เพื่อล่อตอบคำถามนะครับ คนแรกเลย สาวยโสธรน้องน้ำหวานหมายเลข1ในอนาคตถ้าเรียนจบ สิ่งที่วาดฝันเอาไว้ว่าอยาก จะเป็นอะไรอยากทำอะไร อ่ะสั้นๆเลย
อยากทำงานอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ
อยากทำงานในโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นพยาบาลก็ได้เป็นคุณหมอก็ได้ อะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมครับ
รู้สึกว่าจากที่เห็นมาหลายๆมุมหลายๆด้านอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าตัวหนูเองที่ทำงานในโรงพยาบาลเนี้ยถ้าสมมติว่า คนในบ้านหรือคนในครอบครัวแบบ เจ็บไข้ได้ป่วยมันก็จะทำการรักษาง่ายกว่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
จะมีโอกาสได้ช่วยเหลือคนในครอบครัวด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับน้ำหวานครับอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาเนาะน้องแบม ในอนาคต วาดฝันไว้อยากทำอะไร
ค่ะ ความฝันของน้องแบมนะคะ น้องแบมอยากเป็นเภสัชกรค่ะ เพราะเภสัชกรเป็นอา
ฝันเรียนคณะครุศาสตร์ปลายฝันก็ต้องใช้วิชาชีพที่ปลายฝันเรียนมานะคะไปประกอบอาชีพในอนาคตอยู่แล้วค่ะนั่นก็คือคุณครูนั่นเอง
อยากเป็นแม่พิมพ์ของชาติเนาะ
ใช่
ขอให้โชคดีและประสบความสำเร็จครับ
ขอบคุณค่ะ
มันน้องลีน่าน้องแอนนี่ครับน้องแอนนี่
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ความฝันของน้องแอนนี่ก็คือได้อยู่ในวงการบันเทิงค่ะ
อยากเป็นนักแสดงและหรืออยากอยู่ในวงการบันเทิงใช่ไหม
อยากเป็นนักแสดงและนางแบบค่ะ
อยากเป็นนางแบบด้วยเนาะอ่ะขอให้โชคดีไปให้สู่ฝันนะครับต่อไปหมายเลข5ครับน้องวุ้นครับ
ค่ะสำหรับน้องวุ้นเองนะคะ ก็อยากจะเป็นครูคณิตศาสตร์ค่ะ เป็นต้นแบบให้กับเด็กๆ และเป็นตัวอย่างนะคะ ว่าการเรียนคณิตศาสตร์นะคะ ไม่ได้ยากเสมอไป ทุกคนมักจะมองว่าการเรียนคณิตศาสตร์นี่เป็นวิชาที่ยากนะคะ แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่เลยค่ะ ถ้าใจเรารักเราตั้งใจแค่นี้เราก็ทำได้แล้วค่ะ
โอเคครับต่อไปหมายเลข6ครับน้องโอรีนครับ
ค่ะ หนูเป็นคนที่ชอบภาษาค่ะ หนูจึงเลือกเรียนภาษาฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งอนาคตหนูนะคะ หนูอยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ เพราะว่าหนูชอบการพูดคุยกับคนอื่นค่ะ ชอบพบปะกับคนแปลกหน้ามากมายค่ะ เป็นหนึ่งในความสุขของหนูเลยค่ะ แล้วก็อยากขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ที่เข้าใจหนู ให้หนูเลือกเรียนในสิ่งที่หนูต้องการค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอให้โชคดีครับน้องโอรินครับต่อไปน้องอิงฟ้าครับ
ค่ะสำหรับอิงฟ้านะคะ ความฝันของอิงฟ้าคืออยากเป็นตำรวจ อยากช่วยเหลือและบริการประชาชนค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋ออยากเป็นตำรวจนะครับอ้าวต่อไปน้องลีน่าครับอยากฝันอยากเป็นอะไรครับ
ค่ะ อนาคตของน้องลีน่านะคะ คือการที่ได้อยู่ในวงการบันเทิงค่ะ เพราะน้องลีน่าชอบในการแสดง แล้วก็ชอบในสีสันของการแสดงค่ะ
เคยไป cast อะไรที่ไหนไหม
ยังค่ะ
ยังนะครับเดี๋ยวจะให้ลองไป cast กับบั้งไฟฟิล์มดูนะอ้าวถัดมาที่หมายเลข 9ครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องน้ำเพชรครับ
ค่ะสำหรับน้องน้ำเพชรนะคะ อยากเป็นครูสอนนาฏศิลป์ค่ะ เพราะว่าชอบในการร้องรำทำเพลงค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากเป็นครูนาฏศิลป์นะครับขอให้โชคดีทั้ง9สาวงามสาวงามทั้ง9ท่านลุกขึ้นครับ มายืนด้านหน้าเวทีเลยครับ ยืนเลยครับยืนตรง นะครับพิธีกรนะครับมาเลยครับขยับมาข้างหน้าเลยครับ หันหน้าไปหากรรมการครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับตอนนี้ผลคะแนน คัดเลือกสาวงาม5ท่าน นะครับอยู่ที่มือผมแล้วนะครับ จะขออนุญาต ประกาศผล สาวงามที่ผ่านเข้ารอบที่2 5ท่านเพื่อตอบคำถาม นะครับแล้วก็จะได้สุดยอดสาวงามอันดับ1 2 3นะครับ ขอซาวดนตรีด้วยอาจารย์ คณะกรรมการลงความเห็นแล้วนะครับทั้ง5ท่าน ผู้ที่ผ่านเข้ารอบท่านแรกได้แก่หมายเลข ต้องแบบนี้ครับขออนุญาตนิดหนึ่งสาวงามถอยหลัง2 ก้าวครับทั้งหมดถอยหลัง2 ก้าวก่อนครับเพื่อที่จะให้5ท่านได้ก้าวขึ้นมายืนข้างหน้าโอเคครับ สาวดนตรีอีกรอบหนึ่งครับ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ5ท่านสุดท้ายในการตอบคำถามได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลข3ครับ หมายเลข3ขยับมาข้างหน้าเลยครับ ขยับมาข้างหน้าเลยครับ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบท่านที่2ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข3มาเลยอาจารย์ หวังว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจต่อกองเชียร์นะครับ ในการคัดหาสาวงามของค่ำคืนนี้ในการประกวดธิดาลำไยได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข 5 ครับ หมายเลข 5 ขยับข้างหน้าเลยครับ สาวมาต่อเนื่องเลยครับ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบการประกวดธิดาลำไยประจำปีพุทธศักราช 2565 ขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุม คนที่ 3 ได้แก่หมายเลข 8 ครับ ขยับไปยืนตรงกลางเลยครับหมายเลข 8 ครับ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ คนที่ 4 ธิดาลำไยปีนี้ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข 4 ครับ หนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับที่จะผ่านเข้ารอบตอบคำถามส่วนสาวงามที่ไม่ผ่านเข้ารอบจะได้รับค่าตอบแทนท่านละ 1,000 บาท ผู้ที่ผ่านเข้ารอบคนสุดท้ายได้แก่หมายเลข 2 ครับ สาวงามทั้ง 5 ท่านนะครับเดี๋ยวไปนั่งที่เก้าอี้ก่อนครับสาวงามที่เหลือ 4 ท่านขยับมาหน้าเวทีครับโอกาสนี้เรียนเชิญท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมขึ้นบนเวทีเพื่อมอบค่าตอบแทนให้กับสาวงามทั้ง 4 ท่านครับนะครับความสามารถของพวกเธอบนเวทีแห่งนี้เชิญรับรางวัลทีละท่านเลยครับ เป็นค่าตอบแทนจากองค์การบริหารส่วน ตำบลกุดชุมครับ ประเมินเป็นแรงใจให้กับ 4 สาวงามอีกครั้งหนึ่งครับ ครับแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านมอบรางวัลเสร็จบันทึกภาพกับสี่สาวงามด้วย